คือต้องไปใช่ไหมเฮ้ยอย่างนั้นผมรีบแล้วพี่ ผมพร้อมแล้วไป
มาหาใครอะคะ
ทีมงาน Be Strong ครับ
อ๋อ พี่ทีมงาน Be Strong ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ได้เสื้อด้วย อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาพี่ไปไหนอะ เอ้ย ไปละ โอเค เดี๋ยวเปิดซองก่อน ตื่นเต้นอะ มีอะไรเอ่ย โอเค น้องออย อ๋อ ให้ไปเจอกันที่ลาดพร้าว 87 Coffee Road โอเคค่ะพี่ ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะคะพี่ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามไปด้วยกันเลย อ่ะ พร้อมแล้ว ไปเลย
ไม่มีจริงๆอ่ะ สงสัยวันนี้ไม่มีรถเมล์เอางี้ดีกว่า ไปแท็กซี่แล้วกันเลย จะได้จบๆไป โอเคโอเคเปล่าพยักหน้าอะไรยังไงได้โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปแท็กซี่กันค่ะเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปด้วยกันเลย โอเคโอเค จัดไป เจอกัน ไม่ไปไปลาดพร้าวครับ โอ้ยเหนื่อยเลยนี่ไง เฟสคอปเนี่ยเฟสคอป Coffee Road ใช่ใช่ใช่แน่ๆกว่าจะถึง ผมนั่งรอก่อนแล้วกันไม่รู้รออะไรละผมต้องนั่งนี้ใช่ ใช่หวะหรือไม่รู้เรื่องเลยนั่งแล้วกัน นี่เอาไฟล์มาพร้อม
เอ้าพี่
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เสื้อเหมือนกันเลยอะค่ะ มางานเดียวกันป่ะคะ
แน่นอนคงใช่อ่ะเนี่ยซองยังเหมือนกันเลยทำไมจะไม่เหมือน
แล้วพี่ชื่ออะไรอะคะ
เฮ้ย นัดครับผมนัดครับน้องออยโอเคหวัดดีจ้าหวัดดี
พี่นัทน้องออยนะคะสวัสดีค่ะ พี่เขามีซองมาให้
ซอง โน
ได้ซอง
รายการนี้รวยซอง
เขาให้เราทำอะไร
<laughs> ไม่รู้กี่ซองแล้วเนี่ย
อ๋อภารกิจวันนี้ ดึงดีดโดนค่ะ
อ่านให้ฟัง
พิธีกรทั้งสองจะได้รับเงินคนละถุงเพื่อออกตามหาผู้ร่วมเล่นเกมที่มีเส้นผมที่แข็งแรง
โอ้
แล้วก็พิธีกรต้องออกไปขอเส้นผมหนึ่งเส้นกับผู้ร่วมเล่นเกมเพื่อนำมาขึงกับอุปกรณ์ของเรา
เก็ต
ผู้ร่วมเล่นเกมต้องขึงกระสุนกับเส้นผมของตัวเองแล้วดีดออกไป กระสุนยิ่งดีดออกไปไกลได้เท่าไหร่ยิ่งได้เงินมากเท่านั้นพิธีกรท่านใดแจกเงินหมดก่อนชนะ ได้ธง
เอ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตรงเลยน่ารักอ่ะคือ มันคิ้ว
มีอุปกรณ์เล็กๆมาเล่นเกม
ธงผมครับ คือ
เฮ้ยของพี่นัทใหญ่มากแล้วระวังนะระวังของเขาอ่ะ
อย่างเงี้ย นี่โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวัง
ยมันใหญ่แบบ
โดนโคมไฟ
เฮ้ยมันใหญ่มากอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้แหละ
อย่างนี้เลยเหรอ
จะได้เด่นๆไง
อ่ะ นี่แปลว่าเราก็เริ่มเกมอย่างนี้เลยอย่าลืมซองกันเอาซองไปด้วยเนี่ยซองสมหาศาลของพวกเราเนี่ยงั้นเธอถือซอง
นี่ก็เด่น ใช่ โอเค
เจอกันสยามใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ
อ่ะถึงแล้วสยาม
อ่า
สุดๆที่เรียบร้อยเราวันนี้จะมาทำภารกิจดึงดีดโดนกัน
เป็นที่เรียบร้อย
ใช่ไหม
ดึงดีดโดน
ดึงดีดโดน
แค่ชื่อก็แบบโดนแล้วอ่ะ
ทั้งดึง ทั้งดีดทั้งโดนบททุกอย่างครบ
งั้นก็เดี๋ยวเราแยกย้ายกันดีกว่า
ตรงนี้เลยแล้วกลับมาเจอกันตรงนี้
ใช่ตรงนี้ ใช่เดี๋ยวไปเจอตรงนี้
ใช่ไหม โอเคใครเงินหมดก่อนใครเงินหมดก่อนกลับมาเจอกันตรงนี้
ตรงนี้นะจำได้หรือเปล่า ไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันครับ เราจะทัก ขอโทษนะครับไม่ทราบมีเวลา5 นาทีเล่นเกมกับเราแป๊บนึงได้ไหมครับผมได้นะครับโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
นี่ค่ะ
ไปเล่นเกมกันแต่ว่าก่อนอื่นขอผมเส้นหนึ่งก่อนได้ไหม
ค่ะได้ค่ะได้เลยเอาไปเลย
ให้เลย ให้เลยตรงนี้เลยเอามาก่อน
อ่ะ
ครับเยอะขอผมเส้นหนึ่งก่อนเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง
ต้องดึงตรงนี้ด้วย ดึงเลยเหรอ อ่ะได้แล้ว
เดี๋ยวเอาผมมายังไม่ได้ถามชื่อเลยชื่ออะไรครับ
เยอะไปนะ ชื่อเอิงค่ะ
ชื่อเอิงนะครับเป็นน้องเอิงเดี๋ยวเราจะเอาผมของน้องไปเล่นเกมกันนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาเริ่มเกมกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเกมอย่างที่เอิงเห็นจะมีตัวน้อยนะครับ ถ้าเธอนี่คือเส้นผมของเธอแล้วมีก็เขต10 20 30 40ถึง90แล้วก็โกอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ตัวน้อยหยิบตัวน้อยไปเอาตัวน้อยเนี่ยมาดีดกับตัวนี้ให้ยิงป้องให้ทะลุตัวโกจะได้100 บาทแล้วก็จะได้ตามขั้นไปอ่ะ
อ๋อ
โอเค
โอเค
น้องเอิง
ค่ะ
จัดไป
รอบเดียวเองเหรอ
รอบเดียว
โอ๊ย
ผมขาดเลิกเล่น ทะลุไปแล้ว โอเคครับวันนี้ก็น้องเอิญก็รับไปเลย100 บาทโอ้สุดๆจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่มีแค่นั้นอยู่เหมือนเดิมเพราะว่า Renokin เพราะว่าน้องเอิญสุดยอดมากยิงข้ามหัวตะกล้องเราไปเลยเราอยากให้ทีเชิ้ต Be Strong Renokin ไปให้อีกอันหนึ่งและ ยังไม่หมดแค่นั้น จะให้ sample Renokin ไปใช้ด้วยทั้งแชมพูและ conditioner
ค่ะ
แล้วก็วันหลังก็ยิงเบาๆผ่อนพี่เขามั่ง นะใจเย็นๆแต่ก็ขอบคุณมากๆนะน้องเอิญขอบคุณมากครับ
ค่ะ โทษนะคะ เดี๋ยวร่วมเล่นเกมมีเวลาร่วมเล่นเกมกับเราแป๊บหนึ่งไหมคะโอเคค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นกันเป็นเกี่ยวกับ test ว่าเส้นผมของเราแข็งแรงหรือเปล่าแล้วเราจะจ่ายให้เลยถ้าแข็งแรงเท่าไหร่เราให้ Renokin จ่ายไม่อั้นนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงขอผมน้องมุกก่อน ดึงได้ไหมคะ โอเค โอเคเริ่มเลยค่ะ ช่วยกันเชียร์นะคะอย่าระวังขาดนะคะ โอ๊ยไปไกลมาก ผมแข็งแรงมากๆรับไปเลยนะคะเงิน100 บาทนะคะแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆ Renokin น่ารักน่ารักอย่างนี้ ให้ไปเลย Renokin เพราะของคุณมีค่าเราจึงให้ค่ะ เย้
โทษนะครับไม่ทราบมีเวลาเล่นเกมกับผมบ้างไหมครับผม
ค่ะ
มีเวลาเล่นเกมอยู่กับผมบ้างแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่มีไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ มี ถ้าตอบไม่มีเขาเกลียดนะเขาไม่ชอบเบื่อขอโทษนะครับไม่ทราบมีเวลาว่าง5 นาทีไหมครับมาเล่นเกมกับผมหน่อย
อ๋อพอดีรีบอะ
พอดีรีบขอโทษนะครับ ไม่ทราบมีเวลาเล่นเกมกับผมหน่อยไหมครับผม
Yeah, we do know Thailand.
ไม่ don't know Thailand
Yeah, only speak English.
โอเคโอเคขอบคุณครับ
Okay.
ทำไมมันหายากอย่างเงี้ย จะเจอทีก็หัวล้านเหนื่อย Don't know Thailand Only speak English
พี่ทำไงดีอ่ะกลัวแพ้พี่นัทมาก แต่เราต้องหาคนก่อนนะ เจอแล้วเจอแล้วค่ะสวยมากๆเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะ โอ้ยเจอคนสวยถามชื่อหน่อยชื่ออะไรคะ ชื่อน้องจูนนะคะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยคิดว่าผมของน้องจูนเนี่ยจะมีค่าสักเท่าไหร่คะถ้าคิดเป็นเงิน 20,000 20,000แม่เจ้าพี่ไม่มีเงินจ่ายอ่ะ ของน้องจูนสักเส้นหนึ่งนะคะมาร่วมเล่นเกมกับเราแล้วก็จะมีเงินรางวัลแจกให้ด้วย เย้90ดีใจด้วย ผมแข็งแรงมาก และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็อยากแจกของและแจกเงินค่ะ รับไปเลยนะคะ 50 บาท ผมแข็งแรงจริงๆค่ะ แล้วก็มีเสื้อของ Renokin นะคะ ให้ด้วย Be Strong Hair กับนี่เลยแชมพูสำคัญมากๆ เอาไว้ไปบำรุงเส้นผมต่อ Renokin เพราะของคุณมีค่าเราจึงท้าให้คุณลองเย้
อุ้ยมีแล้วมีแล้วเอาอีกเอาอีก โทษนะครับขอโทษครับผมมีเวลา5 นาทีเล่นเกมกับเราหน่อยไหมครับแดดเปรี้ยงครับขออีกนิดนึงข้างนี้จึ๊บ
ได้ค่ะ
แดดเปรี้ยงมีไหมครับ5 นาที
ได้ค่ะได้
ได้เนาะได้ คนนี้ ชื่ออะไรครับ
นุ่นค่ะ น้ำค่ะ
อ่ะก่อนที่เราจะมาเล่นเกมนะครับขอผมน้องนุ่นก่อนหนึ่งเส้น
อ๋อได้ค่ะดึงเลยป่ะคะ
ได้เลยหนึ่งจะกระชากเลยก็ได้ค่ะแล้วแต่อยากทำค่ะ จัดไปครับ จัดไปค่ะ1 2 3ยิงตุ๊บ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 โอ้โห น้องนุ่นรับไปแล้วครับ100 บาท จัดไปเห็นไหมเพื่อนได้100แล้วเธอพร้อมยังเล่นไหม
ได้เลยค่ะ
เล่น อะไรนะ
ได้เลยค่ะพร้อมค่ะไปเลย
ได้เลยครับไปคราวนี้เจอขอผมเส้นหนึ่งมั่ง ฟุกหรือเปล่าด้วยเมื่อกี้ โดนหัวตะกล้องเลยอ่ะ ของน้องเขาที่จริงดีดขึ้นไปเกือบชนหน้าเพดานด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้ก็ให้ไปก่อน100 บาท นอกจาก100 บาทที่น้องๆเขาได้ไปแล้วเรา Renokin ยังขอมอบ gift set แชมพูและ conditioner ให้ทั้งสองคนด้วยนะครับ
Renokin เพราะผมคุณมีค่าเราจึงท้าให้คุณลอง
ค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วดูซิเจออีกคนนึงแล้ว วันนี้โชคดีมากๆ50 นิ้วพอดี นี่นะ50เอ้ย
เอาครับพร้อม3 2 1
50 บาท
50 บาทครับ
อุ้ยพี่นัทอยู่ไหนอะ
ร้อนตำรวจแจกง่าย
ไม่รู้มาถึงหรือยังแต่ว่าคิดว่าน่าจะถึงก่อน
มาแล้ว
พี่นัทยังไม่มาเลยอะเย้อุ้ยดีใจอะชนะแล้วชนะแล้วนะ เฮ้ยพี่นัทมาแล้ว เป็นไงบ้าง
คือตั้งใจ
ตั้งใจใช่ไหม
เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆเลย
รู้หรือเปล่าว่านี่มาถึงก่อนนานมากๆนะคะ
เฮ้ย ถึงก่อนแล้วเหรอ
ใช่
ถึงตั้งแต่ตอนไหนวะ
ก็ถึงนานแล้ว
เมื่อกี้นี่นานแล้วนานมากไหม
ใช่ ก็นานมากพอสมควรก็รอพี่ก็ยืนแบบชิลหมดแน่นอนสิคะไม่หมดได้ไง
เราใช้เงินหมดปะเนี่ย เฮ้ยพี่ยังไม่หมดเลย
เย้ ชนะแล้วเย้ โอ้ยน่าสงสารมากๆอ่ะ
เราหูก็แพ้ดิ
มีคนฝากของมาให้
ปากอะไร
พี่ด้วย
มีอะไรวะ
อยากดูไหม ตันตันตัน
ไม่เขาไม่ค่อย
<laughs> เอาไปเลย
อะไรวะ
สอง
ตอง
อะไรคะ บทลงทันแปลงกายเป็นนางฟ้าและนั่งรถแท็กซี่กลับสวรรค์ <laughs> โอเค อย่างนี้นะ
เดี๋ยว เรื่องจริงไหมเนี่ยนี่ต้องทำนะ
อะไร เรื่องจริงดิ
ต้องทำใช่ไหม
ต้องทำเอางี้นะพี่จัดการตัวพี่เองแล้วกันน้องไม่ยุ่งแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ได้ ก็ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแท็กซี่แข่งกับน้องๆเขาดูดิว่าผมจะได้ป่ะ ผมต้องเรียกให้ได้ครับวันนี้ถ้าผมเรียกไม่ได้ผมโดนหนักกว่านี้เพราะฉะนั้นผมไม่เอา ไปครับลุย หรือเขาข้ามถนนผมก็ไม่แน่ใจ จัดไปครับ มาแล้วครับหนึ่งคัน ไม่ใช่แท็กซี่ เราจะมาเรียกข้างๆน้องเลย น้องเขาไม่อยากยืนข้างๆผม ตุ๊กตุ๊ก ไม่เอาโอ้โหเบี่ยงเข้ามา ไปสวรรค์มาครับ สวรรค์ครับ
ไปครับ
ไป สวรรค์ไปเลยเดี๋ยวจอดข้างหน้านู่นครับ ไปแล้วเว้ยครั้งแรกไปแล้วเว้ย เฮ้ย เหนื่อย สุดยอดแห่งความมัน เฮ้ยจริงๆ
ฮามาก
แต่ยิ่งกว่านั้นนะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนเมื่อกี้พี่ไปเจออะไรมา
อะไรคะ
พี่เมื่อกี้ไปเจอคนผมสวยนะหน้าตาโคตรสวยเลย
อ่าฮะ
พี่ว่านะทุกคนนะถ้าเขาผมสวยเนี่ยหน้าตาเขาจะสวยตามไปด้วยเว้ย
โอ้ยไม่จริงหรอกไม่จริงอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะน้องเลยมีความคิดว่า ผู้หญิงที่แบบ ผมสวยอะไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีหรือแบบหน้าตาดูดีเสมอไปป่ะมันก็คือแบบคนธรรมดาก็สามารถมีผมสวยได้เอ้ยมั่นใจ
อ่ะ
มั่นใจเลย
งั้นพี่พูฟเลยดิอ่ะ
ไม่เชื่อนะพี่อะพี่ดูคนนั้นเลยอะ
ไหนคนไหนคนนั้นเหรอ
แน่คนนั้นตรงนั้นเลยไปเลย
คนนั้นตรงนั้นเลย โทษนะครับ โทษนะครับ
Renokin เพราะผมคุณมีค่าเราจึงท้าให้คุณลอง